วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูก้อยจะมีกิจกรรม กิจกรรมอะไรนะคะ กิจกรรมก็คือ ยืดย้ายของเอ๊ะมันเป็นยังไงนะ กิจกรรมยืดย้ายของเนี่ยมา เดี๋ยวครูก้อยมีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ก็คือหนึ่งยางวงอ่ะพูดเด็กๆพูดตามใคร ยางวงสอง ลวดกำมะหยี่ สามของเล่นอ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันบ้างเด็กๆนะคะ
ของจริง
ของจริงก็คืออ่ะอันนี้ค่ะ อะไรเอ่ย
ยางวง
ยางวงนี่มีหลายสีไหมคะ
หลายสี
และมีหลายขนาดไหมคะ มีหลายขนาด เอ๊ะยางวงนี่มันทำไมเนี่ย
ยื
ยืดได้หดได้ไหม
บางทีมันก็หมดอายุ
อ๋อบางทีมันก็หมดอายุใช่ค่ะเอาเก่งมากเลยตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะต่อมาอันนี้คืออะไรคะ ลวดกำมะหยี่มีหลายสีไหมคะเนี่ย
หลาย
หลายสีมากเลย เอ๊ะวันนี้คุณก็จะเอามาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะต่อไป เป็นอะไรคะ ของเล่นต่างๆ อันนี้จะเป็นอะไรคะ
เลโก้
อ๋อเลโก้เอาตัวนี้นะคะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาลิง นะคะ ต่อไปอันนี้อะไรคะ
ไม้บล็อก
ไม้บล็อกนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าครูก้อยจะทำอะไร อืม เนี่ยครูก้อยแปลงร่างอันนี้ไปแล้วครูก้อยแปลงร่าง โดยแบบนี้ โดยที่เราจะย้ายของโดยที่เราจะไม่จับยางวงครูก้อย นำลวดกำมะหยี่มาพันกับ ยางวงเป็นสี่มุม นะหนึ่งสองสามสี่เอ๊ะแบบนี้ ถ้ายกคนเดียวได้ไหม ย้ายของคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ อ๋อต้องสองคนหรือ สามคนสี่คนได้ไหม แล้วถ้าต้องการยกห้าคนเราต้องทำอะไรคะ ห้าอันก็ต้องใส่เข้าไปเป็นอันที่ห้าใช่ไหมคะ นี่ ข้างหลัง มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป
และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือ
เราก็จะได้ห้าอันแล้วนะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อไปนะคะครูก้อยจะให้เด็กช่วยกันย้ายของ ทำ ได้ไหมคะ ได้นะคะ ยืดตัวตรงค่ะ นั่งมือวางตักค่ะ เด็กน่ารักนั่งตัวตรงตรง อ่ะหันหน้า
เอโจโซโซ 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 เอโจและเชียร์อุ่น
อ่าไม่เป็นไรค่ะเอาจับมันตั้งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่อ่ะทำค่ะ อ่ะไปค่ะลูกไป ไปค่ะ อ่ะเอาชวนเพื่อนละ อ่าเก่งมากเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค